เช้าวันนั้นเริ่มต้นด้วยความเงียบที่หนากว่าเดิม ม่ายสาวตื่นขึ้นมาพร้อมความรู้สึกเหมือนบางอย่างกำลังบีบหัวใจช้าๆ ไม่เจ็บแปลบ แต่แน่นและต่อเนื่อง เธอรู้ว่าหลังคืนที่ทั้งสองยืนเคียงกันโดยไม่พูดคำสัญญาอะไร โลกภายนอกยังเหมือนเดิม แต่โลกข้างในของเธอไม่ใช่อีกแล้ว ความลับไม่ได้อยู่แค่ในเงามืด มันเริ่มมีเสียง มีน้ำหนัก และเรียกร้องคำตอบจากเธอเอง เธอออกจากบ้านไปตลาดเช้าเหมือนทุกวัน เสียงคนพูด เสียงหัวเราะ เสียงต่อรองราคา ทุกอย่างดูปกติจนน่าประหลาด แต่สายตาบางคู่หยุดนานกว่าที่ควร บางประโยคหยุดค้างกลางอากาศเมื่อเธอเดินผ่าน ม่ายสาวรับรู้ทั้งหมดโดยไม่แสดงสีหน้า เธอเริ่มเข้าใจว่าการถูกจับตามองไม่ได้น่ากลัวเท่าการหลบสายตาตัวเอง แล้ววันนี้เธอเลือกจะไม่หลบอีก ในอีกมุมหนึ่งของหมู่บ้าน ชายหนุ่มกำลังทำงานด้วยมือที่หนักแน่นกว่าปกติ เขารู้ดีว่าข่าวลือเริ่มขยับตัว ไม่ใช่ดังโครมคราม แต่คืบคลานเหมือนเงาแดดตอนสาย เขาได้ยินชื่อของเธอในบทสนทนาที่ไม่ได้ตั้งใจให้เขาได้ยิน และเป็นครั้งแรกที่เขาไม่รีบเดินหนี เขานั่งนิ่ง ฟัง และปล่อยให้ความจริงกัดกินหัวใจ เขาเริ่มตระหนักว่าการดำดิ่งครั้งนี้จะไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึก แต่คือการยืนอยู่ในจุดที่สังคมไม่อนุญาตให้ยืนง่ายๆ ช่วงบ่ายม่ายสาวกลับมาบ้านและพบว่ามีคนแวะมาทิ้งของไว้หน้าประตู เป็นของกินเล็กๆ น้อยๆ ไม่มีชื่อ ไม่มีคำพูด เธอไม่รู้ว่ามันคือความหวังดีหรือความสงสาร แต่เธอรู้ว่ามันสะท้อนความจริงข้อหนึ่ง ชาวบ้านรู้แล้วว่ามีบางอย่างเกิดขึ้น แม้ไม่มีใครพูดตรงๆ ความลับกำลังค่อยๆ เปลี่ยนสถานะ จากเรื่องที่ซ่อนไว้ เป็นเรื่องที่ทุกคนรอให้ใครสักคนพูดก่อน เย็นวันนั้น ชายหนุ่มมาหาเธอโดยไม่ได้นัดหมาย เขาไม่ได้เข้ามาในบ้าน เพียงยืนอยู่หน้ารั้วไม้เก่าๆ เหมือนยืนอยู่หน้าคำถามใหญ่ของชีวิต ม่ายสาวเดินออกมาหาเขา ทั้งสองมองหน้ากันในระยะที่ใกล้พอจะได้ยินลมหายใจ แต่ไกลพอจะไม่แตะต้องกัน เขาบอกว่าเขาเริ่มรู้สึกถึงแรงต้านจากรอบตัว และเขาไม่แน่ใจว่ามันจะรุนแรงแค่ไหน แต่เขาแน่ใจอย่างหนึ่งว่า เขาไม่อยากให้เธอเป็นคนเดียวที่ต้องรับมัน คำพูดนั้นไม่ได้ทำให้เธอสบายใจขึ้นทันที มันกลับทำให้เธอคิดหนักกว่าเดิม เพราะมันหมายความว่าทางข้างหน้าจะไม่ใช่แค่การปกป้องหัวใจตัวเอง แต่คือการตัดสินใจว่าจะยอมให้ใครบางคน เดินเข้ามาแบกรับสิ่งที่เธอเคยแบกคนเดียว หรือไม่ เธอไม่ได้ตอบเขาในตอนนั้น เพียงแค่บอกว่าเธอต้องการเวลา ไม่ใช่เพื่อหนี แต่เพื่อแน่ใจว่าการเลือกครั้งต่อไป จะไม่ทำร้ายใครโดยไม่จำเป็น ค่ำคืนปกคลุมหมู่บ้านอีกครั้ง ม่ายสาวนั่งอยู่คนเดียวในบ้านที่เคยเงียบเพราะความสูญเสีย แต่คืนนี้มันเงียบเพราะการรอคอย เธอเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นว่า EP ต่อไปของชีวิต จะไม่อ่อนโยนเหมือนที่ผ่านมา มันจะต้องแลก ต้องเจ็บ และต้องยืนหยัดมากกว่าที่เธอเคยคิดว่าตัวเองทำได้ และในความเงียบนั้นเอง ความลับแม่หม้ายก็เริ่มเปลี่ยนรูปอีกครั้ง จากความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในใจ กลายเป็นเรื่องราวที่กำลังจะถูกทดสอบด้วยการกระทำจริง ใน EP นี้ การดำดิ่งเพิ่งจะเริ่มต้น และสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า จะไม่อนุญาตให้ใครก็ตามถอยกลับไปสู่ความปลอดภัยเดิมได้อีก
แรงกดดันเริ่มมีรูปทรงชัดขึ้นในเช้าวันถัดมา ม่ายสาวตื่นขึ้นพร้อมความรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนักอึ้งกว่าปกติ ไม่ใช่เพราะข่าวลือดังขึ้น แต่เพราะความเงียบของมันเริ่มแน่นและจงใจ ผู้คนไม่ได้ถาม ไม่ได้กล่าวหา แต่สายตาที่มองมานั้นเหมือนกำลังรอคำตอบจากเธอ เธอเริ่มเข้าใจว่า บางครั้งสังคมไม่ต้องการความจริง แค่ต้องการให้ใครสักคนยอมรับบทบาทที่ถูกกำหนดไว้ให้ เธอออกไปทำธุระตามปกติ แต่ทุกก้าวเหมือนเดินอยู่บนเส้นบางๆ ระหว่างความอดทนกับการต่อต้าน ความทรงจำเก่าๆ เกี่ยวกับชีวิตคู่ที่จบลง กลับมาชัดเจนอย่างไม่คาดคิด ไม่ใช่เพื่อฉุดรั้ง แต่เหมือนเตือนว่าเธอเคยสูญเสียมาแล้ว และการเลือกครั้งนี้อาจพาไปสู่การสูญเสียอีกแบบหนึ่ง เธอถามตัวเองซ้ำๆว่า เธอกลัวการถูกตำหนิ หรือกลัวการต้องเริ่มต้นใหม่จริงๆ กันแน่ ชายหนุ่มเริ่มรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่ตรงไปตรงมากว่าเดิม เพื่อนบางคนพูดกับเขาอย่างระมัดระวังขึ้น บางคนเตือนด้วยน้ำเสียงจริงจัง เขาไม่ได้โกรธ แต่ความหนักแน่นในใจเริ่มก่อตัว เขาเริ่มมองเห็นชัดว่าหากเขาเลือกเดินต่อ เขาจะไม่อาจทำตัวเป็นเพียงผู้สังเกตอีก เขาจะต้องยอมรับการถูกมอง การถูกตัดสิน และการถูกตั้งคำถามในฐานะผู้ใหญ่ ไม่ใช่เด็กหนุ่มที่อ้างว่าไม่รู้ไม่เห็น บ่ายวันนั้น ม่ายสาวได้รับข่าวว่าเรื่องของเธอเริ่มถูกพูดถึงในวงที่กว้างขึ้น ไม่ใช่เพียงการซุบซิบ แต่เป็นการถกเถียงว่าควรหรือไม่ควร ใครบางคนอ้างศีลธรรม ใครบางคนอ้างความเหมาะสม ไม่มีใครถามเธอว่าเธอรู้สึกอย่างไร ข่าวนั้นทำให้เธอนั่งนิ่งอยู่นาน ความโกรธแล่นผ่านใจเพียงชั่วครู่ ก่อนจะถูกแทนที่ด้วยความเศร้า เธอไม่เสียใจที่ถูกรู้เรื่อง แต่เสียใจที่ชีวิตของเธอกลายเป็นหัวข้อสนทนาโดยไม่มีตัวตน เย็นนั้น ชายหนุ่มมาหาเธออีกครั้ง คราวนี้เขาไม่ยืนอยู่นอกรั้ว เขาเดินเข้ามาในบ้านตามคำเชิญของเธอ บรรยากาศเงียบงันราวกับทั้งสองต่างรู้ว่านี่ไม่ใช่การพบกันธรรมดา เขาบอกเธอว่า เขาเริ่มถูกถามตรงๆ และเขาไม่ได้ปฏิเสธหรือยืนยัน เขาเพียงบอกว่าเขาเคารพเธอและการตัดสินใจของเธอ คำพูดนั้นทำให้เธอทั้งอุ่นใจและหนักใจไปพร้อมกัน เธอบอกเขาว่า ความกลัวของเธอไม่ใช่การถูกตราหน้า แต่คือการทำให้เขาต้องแบกรับสิ่งที่อาจไม่ควรเป็นของเขา เธอรู้ว่าชีวิตของเขายังยาว ยังมีเส้นทางที่สังคมยอมรับมากกว่า แต่เขาตอบกลับอย่างช้าๆว่า เส้นทางที่ง่ายไม่ได้หมายความว่าเป็นเส้นทางของเขาเสมอไป และการได้เลือกเอง แม้ต้องแลกก็ดีกว่าการอยู่กับชีวิตที่ไม่ใช่ คำพูดนั้นทำให้เธอเงียบไปนาน เธอเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของหัวใจสองดวง แต่คือการท้าทายกรอบที่คนอื่นสร้างไว้โดยไม่ได้ถามความสมัครใจของผู้ที่ต้องอยู่ในนั้น ความลึกของความสัมพันธ์ไม่ได้อยู่ที่การใกล้ชิดทางกาย แต่คือการยอมรับความจริงที่ไม่สวยงามไปพร้อมกัน เมื่อเขาจากไป ไม้สาวนั่งอยู่คนเดียวในบ้านที่มืดลงเรื่อยๆ เธอรู้ว่าการดำดิ่งใน EP นี้ไม่ได้พาเธอเข้าใกล้คำตอบทันที แต่กำลังบีบให้เธอเผชิญคำถามที่หลบมานานที่สุด นั่นคือ เธอจะกล้าใช้ชีวิตในแบบที่เธอเลือกจริงหรือไม่ แม้ต้องแลกกับความสงบที่เคยมี และในขณะที่หมู่บ้านเริ่มกระซิบกันดังขึ้นเรื่อยๆ ความสัมพันธ์ของทั้งสองก็เริ่มก้าวเข้าสู่จุดที่ไม่อาจเป็นเพียงความลับอีกต่อไป การดำดิ่งครั้งนี้ยังไม่ถึงก้นบึ้ง แต่แรงดึงดูดจากข้างล่างกำลังรอให้พวกเขาก้าวลงไปลึกกว่านี้ในชุดถัดไป คืนถัดมาม่ายสาวนอนไม่หลับ ความเงียบในบ้านไม่ใช่ความสงบอีกต่อไป แต่มันเต็มไปด้วยเสียงคิดที่ดังขึ้นทุกครั้งที่หลับตา เธอเริ่มมองเห็นภาพอนาคตแต่แขนงออกเป็นหลายทาง ทางหนึ่งคือการถอยกลับไปใช้ชีวิตเงียบๆอย่างที่สังคมยอมรับ อีกทางคือการยืนอยู่กับความจริงของหัวใจ แม้ต้องแลกด้วยการสูญเสียบางอย่าง เธอไม่เคยคิดว่าการมีความรู้สึกอีกครั้งจะต้องจ่ายราคาสูงขนาดนี้ เช้าวันใหม่มาถึงพร้อมข่าวที่ไม่เป็นทางการ แต่ชัดเจนพอจะทำให้ใจสั่น มีคนพูดกันว่า เรื่องของเธออาจถูกหยิบยกขึ้นมาคุยในที่สาธารณะ ไม่ใช่เพื่อฟังคำอธิบาย แต่เพื่อหาข้อสรุปว่าควรทำอย่างไรกับผู้หญิงคนนี้
คำพูดนั้นเหมือนตอกย้ำว่า เธอไม่ได้ถูกมองในฐานะมนุษย์ที่มีหัวใจ แต่เป็นปัญหาที่ต้องจัดการ เธอรู้สึกเจ็บลึก แต่แทนที่จะร้องไห้ เธอกลับรู้สึกนิ่งอย่างประหลาด ราวกับบางอย่างในใจเริ่มแข็งแรงพอจะรับแรงกระแทกได้ ชายหนุ่มรับรู้ข่าวนั้นเช่นกัน และเป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกโกรธอย่างแท้จริง ไม่ใช่โกรธเพราะถูกมองไม่ดี แต่โกรธแทนเธอ เขาเริ่มเข้าใจว่าการนิ่งเฉยอาจไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป ความเงียบที่เขาเคยคิดว่าเป็นการปกป้อง กลับอาจกลายเป็นการปล่อยให้เธอถูกตัดสินเพียงลำพัง ความคิดนั้นทำให้เขาหนักใจ แต่ก็ทำให้บางอย่างในตัวเขาชัดเจนขึ้น บ่ายวันนั้นทั้งสองพบกันอีกครั้งโดยไม่ได้ตั้งใจ สถานที่เดิมริมลำคลอง แต่บรรยากาศไม่เหมือนเดิม ความรู้สึกบางอย่างกดทับอยู่ในอากาศ ม่ายสาวเล่าให้เขาฟังถึงข่าวที่ได้ยิน น้ำเสียงของเธอไม่สั่น ไม่โกรธ แต่เต็มไปด้วยความจริง เขาฟังด้วยสีหน้าที่เคร่งขึ้น และเป็นครั้งแรกที่เขาพูดชัดเจนว่า หากเรื่องนี้ต้องถูกพูดถึงต่อหน้าคนอื่น เขาไม่ต้องการให้เธอเผชิญมันคนเดียว คำพูดนั้นทำให้เธอใจเต้นแรง ไม่ใช่เพราะดีใจ แต่เพราะความกลัวที่ลึกกว่าเดิม เธอรู้ว่าการที่เขาก้าวออกมายืนข้างเธอ จะทำให้แรงต้านรุนแรงขึ้นเป็นทวีคูณ เธอถามเขาตรงๆว่า เขาพร้อมจะเสียอะไรบ้างหากเลือกทางนี้ เขานิ่งไปนาน ก่อนจะตอบว่าเขาไม่รู้ทั้งหมด แต่รู้ว่าหากไม่ทำเขาจะเสียความเคารพต่อตัวเองไปตลอดชีวิต คำตอบนั้นทำให้เธอหลับตาลงชั่วครู่ เธอเริ่มตระหนักว่าการปกป้องเขาด้วยการผลักไสอาจไม่ใช่ความรักอย่างที่เธอเคยเชื่อ บางครั้งการให้ใครสักคนเลือกเอง อาจเป็นการเคารพกันมากที่สุด แม้ผลลัพธ์จะไม่สวยงาม เธอไม่ได้ให้คำตอบในตอนนั้น แต่สายตาที่มองเขาเปลี่ยนไป มันไม่ใช่สายตาของคนที่กำลังหนี แต่เป็นสายตาของคนที่กำลังเตรียมใจ ค่ำคืนนั้นม่ายสาวกลับบ้านพร้อมความรู้สึกหนักแน่นและเปราะบางในเวลาเดียวกัน เธอเริ่มเขียนบางอย่างลงบนกระดาษ ไม่ใช่จดหมายลา ไม่ใช่คำอธิบาย แต่เป็นถ้อยคำที่สะท้อนความจริงของตัวเอง เธอไม่รู้ว่าจะได้ใช้มันเมื่อไหร่ แต่การเขียนทำให้เธอรู้ว่า เธอพร้อมจะยอมรับผลของการเงยหน้าขึ้นแล้ว ในอีกฟากหนึ่งของหมู่บ้าน ชายหนุ่มนั่งอยู่กับตัวเอง เขารู้ว่าการดำดิ่งครั้งนี้กำลังพาเขาเข้าใกล้จุดที่ไม่อาจย้อนกลับไปได้อีกต่อไป ความสัมพันธ์ที่เริ่มจากความเงียบกำลังจะถูกทดสอบด้วยการยืนอยู่กลางสายตาของผู้คน และใน EP ถัดไป การเลือกจะไม่ใช่เรื่องภายในใจอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นการกระทำที่เปลี่ยนชีวิตของทั้งสองอย่างถาวร เช้าวันนั้น หมู่บ้านตื่นขึ้นมาพร้อมความตึงเครียดที่ไม่ต้องมีใครประกาศ เสียงประตูเปิดปิดดังทีกว่าปกติ ผู้คนรวมกลุ่มคุยกันด้วยน้ำเสียงต่ำแต่จริงจัง ไม้สาวรับรู้ได้ทันทีว่าสิ่งที่เธอกลัวกำลังใกล้เข้ามา ความลับไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าปากต่อปากอีกต่อไป แต่มันกำลังถูกจัดวางให้กลายเป็นเรื่องของส่วนรวม เธอสูดลมหายใจลึก รู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่หน้าคลื่นลูกใหญ่ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เธอถูกเชิญให้ไปพบผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน คำเชิญนั้นสุภาพแต่แฝงด้วยน้ำหนักของอำนาจ เธอเดินไปด้วยท่าทางนิ่ง ไม่เร่ง ไม่ถอย ระหว่างทางเธอเห็นสายตาหลายคู่มองตาม บางคู่เต็มไปด้วยความสงสาร บางคู่เต็มไปด้วยการตัดสิน เธอไม่หลบ ไม่ตอบโต้ เพียงยอมรับว่าทุกก้าวที่เดิน คือการก้าวเข้าไปใกล้ความจริงมากขึ้น ในอีกด้านหนึ่ง ชายหนุ่มได้ยินข่าวเดียวกัน และหัวใจของเขาเต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เขารู้ว่านี่คือช่วงเวลาที่การนิ่งเงียบจะกลายเป็นการทรยศ เขาไม่ได้คิดถึงภาพลักษณ์ของตัวเองเป็นอันดับแรกอีกต่อไป แต่คิดถึงเธอที่กำลังต้องเผชิญสิ่งนี้เพียงลำพัง ความคิดนั้นผลักดันให้เขาลุกขึ้นจากที่นั่ง และก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัยของตัวเองเป็นครั้งแรกอย่างแท้จริง การพูดคุยในห้องเล็กๆ เต็มไปด้วยถ้อยคำที่ฟังดูมีเหตุผล ศีลธรรม ความเหมาะสม ภาพลักษณ์ของชุมชน ทุกอย่างถูกหยิบยกขึ้น ยกเว้นความรู้สึกของเธอ ไม้สาวนั่งฟังด้วยสีหน้าสงบ แต่หัวใจสั่นไหว เธอรู้ว่าหากตอบโต้ด้วยอารมณ์ ทุกอย่างจะยิ่งเลวร้าย เธอจึงเลือกพูดเพียงว่า เธอไม่ได้ทำร้ายใคร และเธอรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง คำพูดนั้นเรียบง่าย แต่กลับทำให้ห้องเงียบลงไปชั่วขณะ ก่อนที่การสนทนาจะดำเนินต่อ เสียงฝีเท้าดังขึ้นที่หน้าประตู ชายหนุ่มก้าวเข้ามาโดยไม่รอการอนุญาต สายตาหลายคู่หันมามองเขาพร้อมกัน บรรยากาศตึงเครียดขึ้นทันที เขายืนอยู่ข้างเธอ ไม่แตะต้อง ไม่แสดงท่าทีท้าทาย เพียงยืนในตำแหน่งที่ชัดเจนพอจะบอกว่า เขาเลือกแล้ว การปรากฏตัวของเขาไม่ใช่การแก้ปัญหา แต่คือการประกาศว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ของเธอคนเดียวอีกต่อไป คำถามเริ่มหันมาหาเขา คำเตือน คำตำหนิ และคำคาดหวังถูกโยนใส่พร้อมกัน เขารับฟังด้วยสีหน้าที่หนักแน่น และตอบด้วยน้ำเสียงสุภาพแต่มั่นคงว่า เขาไม่ได้ถูกหลอก ไม่ได้ถูกบังคับ และไม่ได้มองเธอในแบบที่ใครพยายามนิยาม เขายอมรับว่าการเลือกนี้อาจไม่ถูกใจใครหลายคน แต่เขาพร้อมรับผลของมันด้วยตัวเอง
ม่ายสาวมองเขาด้วยหัวใจที่ทั้งอุ่นและเจ็บ เธอไม่เคยต้องการให้เขามาอยู่ในจุดนี้ แต่เมื่อเขาเลือกยืน เธอก็รู้ว่าการยืนเคียงข้างกันในวันนี้ จะทำให้วันข้างหน้ายากขึ้นหลายเท่า ชายหนุ่มเองก็รู้ว่าชีวิตของเขาจะไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ในความหนักหนานั้นมีความชัดเจนบางอย่างเกิดขึ้น พวกเขาไม่ได้หลบอีกต่อไป และการดำดิ่งในชุดนี้ยังไม่ถึงจุดต่ำสุด สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นเพียงการเปิดประตูสู่บททดสอบที่แท้จริง ในชุดสุดท้ายของ EP นี้ การยืนหยัดจะต้องแลกด้วยสิ่งที่เจ็บปวดกว่านี้ และความลับแม่หม้ายกำลังจะถูกทดสอบด้วยราคาที่ไม่มีใครเคยคาดคิดมาก่อน
เย็นวันนั้น หมู่บ้านดูเงียบผิดปกติ ราวกับทุกคนกำลังรออะไรบางอย่างโดยไม่พูดออกมา ข่าวการยืนเคียงกันของทั้งสอง แพร่ไปเร็วกว่าลม เสียงซุบซิบไม่ดังเหมือนก่อน แต่กลับหนักแน่นกว่าเดิม เหมือนคำตัดสินที่ยังไม่ถูกเปล่งออกมา ม่ายสาวเดินกลับบ้านด้วยหัวใจที่นิ่งกว่าที่คิด เธอรู้ว่าความกลัวไม่ได้หายไป แต่มันเปลี่ยนรูป กลายเป็นความพร้อมที่จะเผชิญ ไม่ใช่เพื่อเอาชนะใคร แต่เพื่อไม่ทรยศตัวเองอีก ชายหนุ่มเดินมาส่งเธอถึงหน้าบ้าน ทั้งสองยืนเงียบอยู่ใต้แสงสุดท้ายของวัน ไม่มีคำปลอบ ไม่มีคำสัญญา เพราะต่างรู้ว่าคำพูดใด ๆ ในตอนนี้ อาจเบาเกินไปเมื่อเทียบกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เขามองเธอด้วยสายตาที่ไม่ขออะไรเพิ่มเติม นอกจากความจริงใจที่จะเดินไปข้างหน้า แม้เส้นทางนั้นจะเต็มไปด้วยแรงต้านที่ยังมองไม่เห็น ม่ายสาวเอ่ยขึ้นเบาๆว่า เธอไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะต้องเผชิญอะไรบ้าง อาจเป็นคำเรียกพบอีกครั้ง อาจเป็นแรงกดดันที่หนักกว่าเดิม หรืออาจเป็นการสูญเสียบางอย่างที่เธอเคยคิดว่ารับไม่ไหว ชายหนุ่มฟังแล้วพยักหน้า เขาบอกเพียงว่าเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่สิ่งที่เขารู้คือการหันหลังกลับในตอนนี้ จะทำให้ทุกอย่างที่พวกเขายืนหยัดมาไร้ความหมาย คืนนั้นม่ายสาวนั่งอยู่ในบ้านที่เงียบสงัด เธอหยิบกระดาษที่เขียนไว้ก่อนหน้าออกมาอ่านอีกครั้ง ถ้อยคำเหล่านั้นไม่ได้พูดถึงความรัก หรือการต่อต้านสังคม แต่มันพูดถึงการยอมรับตัวเอง การเงยหน้าขึ้น และการมีสิทธิ์เลือกชีวิตของตัวเอง เธอเริ่มคิดว่า หากวันหนึ่งต้องพูดความจริงต่อหน้าคนทั้งหมู่บ้าน เธออยากพูดด้วยน้ำเสียงแบบไหน ไม่ใช่เพื่อแก้ตัว แต่เพื่อยืนยันว่าชีวิตของเธอมีคุณค่าเท่ากับใครก็ตาม
ในเวลาเดียวกัน ชายหนุ่มนั่งอยู่คนเดียวใต้ท้องฟ้ามืด เขาเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นว่า การเลือกครั้งนี้อาจทำให้เขาต้องเสียบางอย่างที่เขาเคยยึดถือ ไม่ว่าจะเป็นความสบาย ความคาดหวังของคนรอบข้าง หรือภาพลักษณ์ที่สังคมวางไว้ให้ แต่เขาก็เริ่มเข้าใจว่า หากเขาไม่กล้าเลือกในวันนี้ เขาจะใช้ชีวิตที่เหลือไปพร้อมคำถามที่ไม่มีวันเงียบลง ใกล้เที่ยงคืนเสียงฝนเริ่มตกลงมาอย่างไม่ทันตั้งตัว เหมือนสัญญาณบางอย่างจากฟ้า ไม้สาวเดินมองสายฝนผ่านหน้าต่าง เธอรู้ว่าหลังจากคืนนี้ เรื่องราวจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความลับที่เคยซ่อนอาจถูกเปิดเผยเต็มรูปแบบ ความสัมพันธ์ที่ไม่มีชื่อเรียก อาจถูกบีบให้ต้องนิยาม และการยืนเคียงกัน อาจต้องแลกด้วยราคาที่เจ็บปวดกว่าที่คาดไว้ ในความมืดนั้นเอง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เป็นสายที่เธอไม่คิดว่าจะโทรมาในเวลานี้ เสียงปลายสายพูดเพียงว่า พรุ่งนี้จะมีการพูดคุยครั้งสำคัญที่อาจเปลี่ยนทุกอย่าง เธอวางสายลงด้วยหัวใจที่เต้นแรง แต่ไม่สั่นเหมือนเดิม เพราะลึกๆ เธอรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอจะไม่ก้มหน้าอีกแล้ว และ EP ต่อไปจะไม่ใช่เพียงเรื่องของความลับที่ถูกเปิดเผย แต่มันจะเป็นเรื่องของการยืนอยู่ท่ามกลางแสงสว่าง เมื่อไม่มีเงาใดให้หลบ และทุกการเลือกจะมีราคาที่ต้องจ่ายอย่างแท้จริง